got tay anh em. Eh? What? Stop! gì? <coughs> <coughs> you, you can't be dingy. Wow. Really No, I'm okay with that, that yeah. darling. Yeah. Somewhere up the side Yeah, yeah, I that's it. The huh? I want a car. Mm. The Come yeah. mm. on, When they saw here, yeah, he had to walk here. Yeah. ไม่ต้องไปทำงี้จะวอกเร็วปีเลยมือวอกแดนวันต่อไวอร์กเพื่อเที่ยวค่ะกลับมาของมือโฟร์ กินไส้กนเกงขึ้นงามแตน้เก่งยูแม่สีหายงามเลยเนเสือตัวไหนแ้านเหืเสือตัวไหนม่นฮะขอบคุณค่าขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะพ่อใหญ่กับลูก วันนี้ให้ดูพ่อใหญ่กับลูกเรามากินกาแฟก,กันพี่น้องหน้าร้านกาแฟนั่งตากแดดนั่งอาบแดดกันนะคะอ้าวทำไมนี่พ่อใหญ่กับลูกท้องฟ้าแบบว่าท้องฟ้าเปิดแบบเงียบท้องฟ้าเปิดแบบอ,แบบอ่า

เป็นอ่าถนนตรงนี้คือเป็นสี่แยกที่แบบว่าน่ากลัวมากสี่แยกที่เดี๋ยวสี่แยกเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเดีย r e ขอบคุณทั้งร้อยร้อยยี่สิบเอ็ดท่นทาทนนะคะขอบคุณที่มาเป็นกำลังขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะคะชีวิตแม่ชีวิตแม่สมศรีในวันนี้นี่ลูกชายลูกสาวลูกสาวก็แบบนั่งก้มหน้าก้มตาไปนะคะลูกสาวะนะไม่คินไหม แนมเห็นบ่ะมนแนมป่เห็นหนาอยู่เลยนี่นะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเพื่อนเพื่อนชีวิตในวันนี้ชีวิตต่างแดนของเราสุขทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเราทําไปเลยคะ่ะเพื่อนเพื่อนาไม่ว่าอะไรก็ตามแต่เราแม่สมศรีมาพักผ่อนกันนะคะที่ที่สเปนเนาะพี่น้องขาเอาบรรยากาศเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันคือแม่สมศรีนั่งอยูอ่ร้านคาเฟ่นะคะ ยูนิเต็ยูโกเพย์บอกพ่อใหญ่ให้ไป <can> บอกพ่อใหญ่ให้ไปจ่ายเงินนะคะเนี่ยบอกว่าทำไมยูไม่ไปจ่ายเอายูค่มล e ะยูนิเตโกเพย์